อยู่สยามสแควร์พี่น้องมื้อนี้มีงาน เนาะ มื้อนี้มีงานนักร้องมาร้อง คอนเสิร์ตวงเมืองใหญ่พี่น้องเข้าใกล้บ่ได้เลย คือไทยก็ย่างเลาะทั้งอยู่นอกนี่แหละเนี่ย เข้าใกล้บ่ได้พี่น้องสยามสแควร์นี่ คนหลายอีหลี โอ้ คนหลายหลาย เข้าใกล้บ่ได้สักดีเลย หน้าเวทีนะ ดู คนเดินไปเดินมา หลาย เขยภูไทก็เลาะมาแต่เซ็นทรัลเวิลด์ จากเซ็นทรัลเวิลด์ก็มา สยามพารากอนมาสยามพารากอนแล้วก็ มาฮอดสยามสแควร์นี่พี่น้องคน เบิ่งหนาแน่นขนาดป๊อ ด เขยภูไทก็จะเข้าไปอยู่หมองคอนเสิร์ตหมองเขาร้องนะเข้าไปบ่ได้ ติดเลย เสียงคนโห่เจ๋งๆ เยอะมากคน อ๋อ หอบเวทีเลยพี่น้องคนน่ะ โอ้เห็นบ่เวทีคิมมิมอยู่ เขา เข้าใกล้บ่ได้เลยพี่น้องเลย คนหลายอีหลี เขยภูไทไปบ่เป็นเลย ข้างนอกก็คนหลายหลายนี่ แถวทางย่างทางเดินนี่กับพี่น้องโอ้ย แตกอึนๆอยู่ เดี๋ยวหาเลาะรอบนอกก็ได้พี่น้องเนาะ
ภาษากำเมืองเจ้า
คนแตกอึนๆ
ไม่งั้นถ้ายังไม่ซื้อไก่
สยามสแควร์พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้อง อ๋อแต่คน จักเข้าไปใส่มาแต่ใส่เนาะ คนไทยหลายเด้อพี่น้องมันคนไทยหลาย เพราะว่าเขามาเบิ่งคอนเสิร์ต
ลืม
อ๋อแต่คน เยอะ แยะ มากมาย หลายเลย ขนาดขากลับนะนี่เคยไปไทยยางออกแต่วงแต่เฮิงแล้วนี่ ผู้คนเยอะแยะเลยผม กำลังเดินไปเดินมา คลิปนี้ก็ขอจบสำนี้ก่อนพี่น้องเขยไทยขอกลับก่อนเนาะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์อีกที่หนึ่งพี่น้องกดติดตามสิ่งสำคัญเขยไทยขอกลับก่อนเด้อ ขอบคุณครับบ๊ายบาย